วิชิซามะขบวนใหญ่ครับเล่นให่แล้วก็วิีซามเราเล่นตรงนี้เขเป่ยนช่วยด้ไม่ใช่ล้เรือกสิวะอะไรนะครับสุดท้ายนะครับก็ถ้าอยากเอาทาแล้วเว้ยคุณต้องยังงดูนะ่าชอบอบไหมครบ ยอด้วยจมเขายไล่ีนะนาะเขารักไลีมกรับมันแบ่งเินที่ดีค่ะโอ้แต่ในอันนันูเลยอไที่ั้องเยอะวแล้วโอ้ี่นสีาวครั

ไม่ตายไม่ตายสั้เยอะไม่ทีสั้นสกเ่ารด้วยแต่แม่งแรงว่ะอ้อย่าไมนไกลสิ